เส้นใจสั้นๆก็ไม่คิดถึงเรื่องของความรัก บางคนมีเส้นใจสั้นนิดเดียว ถึงเดือนพุธคิดแต่เรื่องธุรกิจ นะขึ้นมาถึงเดือนเสาร์เป็นยังไง คิดแต่ตัวเอง ถูกไหมคะรักตัวเองเป็นที่สุดขึ้นมาถึงเดือนพฤหัสนี่แหละเอาผู้หญิงเราไม่ทิ้งเพราะเดือนคุณธรรม ถ้าคุณได้ผู้ชายแบบนี้คุณยอมเสียตัวได้
ต้องขอดูมือก่อนนะ
เอา แค่เอาถ้าเจอผู้ชายแบบนี้นะมันเหมือนคนโง่นะแค่บอกรักมันนะ มันสงสารนะ พี่หนูทิ้งพี่จะทิ้งหนูนะถ้าพี่ทิ้งหนูหนูผูกผูกผูกคอตาย <laughs> อ่ะมันสงสารมันรู้สึกว่าถ้ามันทิ้งผู้หญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้จะไปยังไงมันเหมือนคนโง่อะจริงๆมันก็มีชีวิตอยู่ได้ถูกไหมแต่กูแบบอย่าไปอย่าไปหลอกมันนะพวกนี้มันโดนหลอกง่าย <laughs> อ่ะอันนี้ก็เรื่องของเส้นหัวใจบางคนบอกว่าเฮ้ยหนูดูให้กับคนนั้นแล้วเขามีเส้นใจสั้นๆหนูบอกว่าเขาไม่เชื่อเรื่องความรักเขาบอกทำไมไม่เชื่อเขาเชื่อสิเขารักเมียเขามากก็ลองวันนี้มีมึงมีผัวใหม่ดิมึงจะให้อภัยไหม แต่ถ้าคนที่เนินพฤหัสเขาให้อภัยนะคะ เขาพร้อมที่เมียคุณกลับไปมีผัวใหม่หรือไปมีใครเขาถือว่า อาจจะตกหลุมพรางของคนคนนั้นหรือคำพูดของคนคนนั้นหลอกล่อไปถูกไหมคะเขาพร้อมให้อภัย นะคะอันนี้เป็น